ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดค่ะอยู่ดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หลังจากที่ฝนเศร้าตกนะคะเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนเมื่อค่ะก็มีคนมาหา เห็ดคือกันค่ะ ค่ะพี่น้องพ้อเห็ดดอกนึงแล้วค่ะ น่าจะเป็นเห็ดเผิงค่ะแต่บ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดเผิงอีหยังค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ บ่แน่ใจว่าเป็นเห็ดเผิงอีหยังแต่ว่าอยู่ในตระกูลเห็ดเผิงนี่แหละ ค่ะ อันนี้เป็น เห็ดแดงน้อยค่ะ เห็ดแดงน้อย นี่ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดเผิงคือกัน อันนี้ เป็นเห็ดเผิงน่าจะเป็นเห็ดเผิงค่ำค่ะ พี่น้องคะเห็นขาวๆค่ะ เมืองค่ะ เป็นเห็ดดินค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดดินค่ะ เมือง โอ้ย ดอกบานหนูยังคักเลย นี่ค่ะ อยู่ใกล้กันเป็นเห็ดปวกอีกแล้วค่ะพ้อเห็ดปวกอีกแล้ว เมืองอยู่น้ำกันเลย เอ้ยว่ามันเห็ดปวกดิเห็ดเพิง นี่ค่ะเป็นเห็ดเพิง หลอดตาคน <laughs> กระเจ้าบ่เห็นแต่มันดอกเริ่มสิเฒ่าแล้ว ค่ะนี่ กระเจ้าเอิ้นเห็ดเพิงสละงองมั่งจังสิ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่รู้สึกว่าสิเป็นเห็ดหนางัวค่ะ นี่ค่ะ มันคือกันเนาะคล้ายๆกันกับใบไม้ ออกสีเหลืองๆค่ะว่าท่านบานปานใด ค่ะ เห็ดหน้าวัว พ้ออีกแล้วค่ะ ดอกบ่ทันใหญ่ ว่าหั้นก็เห็นคนย่างมาทางนี้เด้อค่ะ เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ มันดอกน้อยโพด เขาเจ้าเลยย่างกาย หรือว่าสิเป็นเห็ดของหนูนิดก็บ่จัก <laughs> เห็ด เพิ่นว่าเห็ดไผเห็ดมันค่ะ เห็ดไผเห็ดมัน เห็ดเจ้าของจั่งค่อยเห็นเด้ นี่ค่ะ เห็ดหน้างัว ดอกบ่ใหญ่ปานใด เห็นชัดบ่ค่ะ หรือว่ากล้องมัว พี่น้องเบิ่ง เห็ดหน้างัวสองดอก ใส่ได้บ่นี่ แม่นเฒ่าแล้ว มันน่าจะเฒ่านะ นี่ค่ะ มันคือกันกับดินเนาะค่ะ มันคล้ายๆ กันกับดิน เขาเจ้าเลยเหลียวบ่เห็นค่ะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง อุ๊ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งนี่ ใบไม้ปกค่ะ เบิ่ง ใบไม้ปกอยู่เป็นแป้นเลย คนบ่เห็นเบิ่งค่ะ เห็ดหน้าวัว เห็ดหน้าวัวนี่คันได้หลายๆ เนาะ ไปนึ่งกินนี่จั่งจะแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วค่ะ เป็นเห็ดเผิ้งค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ซ่อนอยู่นี่ เหลียวมาแต่ไกลๆ นี่เป็นดอกน้อยๆ มันบัง ต้นไม้บังอยู่ เป็นเห็ดเผิ้งค่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดแดงค่ะ เห็ดแดงน้อย นี่ค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งค่ะ พ้อแล้วค่ะ เห็ดเขาไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดเขาไข่ เห็ดไข่ เห็ดตะไคร่นี่แหละค่ะ เห็นบ่ เกิดแซมต้นเพ็กอยู่ นี่ค่ะ ได้จั่งซี้จักสี่ห้าดอกเนี่ย ไปป่นมื้อแลงได้เลยเด้อเนี่ย ไปซุบใส่บักพริกดิบเนาะ จี่บักพริกดิบเอาไปย่าง โอ้ย ป่นกินคือจั่งสิแซ่บคักค่ะ เบิ่งค่ะ ย่างต่อค่ะ เอ้า เห็ดหยังเนาะพี่น้องมึง น่าจะเป็นเห็ดเกลือค่ะ จั่งซี้ เห็ดเกลือค่ะ บ่ได้เอาเสียม บ่ได้เอามีดมานำ นี่ค่ะ เห็ดเกลือกำลังเกิด นี่ ค่ะ หม่องนี้ เอ้า พี่น้อง พี่น้อง มันอีหยังน่ะค่ะ มึง มันหยังน่ะ เห็ด ว้าย พี่น้อง พี่น้อง มึง มึง ค่ะ โอ้ย อยู่เป็นแปน เขาเจ้าก็ย่างมานี่อยู่นอบ่หัน คนก็ย่างมาอยู่เด้ เขาเจ้าบ่เห็น นั่นน่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดหน้าขาว โอ้ย เหงาก็บ่ได้ เหงาก็บ่ได้ เอามือนี่เอา บ่ได้เอามีดมาจิ้ม เสียมก็บ่ได้เอามา มึงค่ะ มึงค่ะ นี่สงสัยมันเฒ่าแล้วค่ะ ต้นนี้มาเกิดแซมต้นเพก เฒ่าแล้ว ดอกบ่สวยปานใด มาเกิดแซมต้นเพก โอ้ยเนาะ ค่ะ เอาไป ได้ตื่มกัน มีอีกบ่ทางนี่ พ้อจั่งซี้อีกนะแม่ จั่งหมู่หนึ่ง ดอกใหญ่ๆ จั่งซี้ พอได้เต็มกะต่าไวๆ เขาเจ้าก็ย่างผ่านอยู่เด้ มาหัน แต่เขาเจ้าบ่เห็นจั่งซี้แหละ เพิ่นว่าเห็ดไผเห็ดมันค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เคยเห็นกันบ่คะนี่ อยู่บ้านนี่เอิ้นว่าเห็ดขี้ไก่เดือนค่ะ บางคนเพิ่นก็กิน บางคนก็บ่กินมั้ง บ่แน่ใจ แต่ว่าอยู่บ้านกินอยู่ค่ะ เห็ดขี้ไก่เดือน โอ้ย มุ่นหมดแล้วค่ะพี่น้อง มันเฒ่าเนาะ ถืกฝนมันเฒ่า โอ้ย ไว้นี่ละ ให้เป็นเชื้อต่อไป ให้ได้เกิดใหม่ ได้มาเก็บคือเก่า เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 เกิดตั้งแต่มื้อใดเนี่ย หรือว่าคนบ่ เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าบ่เอา เบิ่งแหน่ บานจนเฒ่าหมด ใส่ได้บ่เนี่ย เอาลองเอาไปมึง เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเขากี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเขากี้น้อย นี่เห็ดเกียน้อย แล้วแต่คนจะเอิ้น นี่ค่ะ ดอกบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ฝนตกเนาะ โอ้ย มุ่นก่อนล่ะ โอ้ย มุ่นซ้ำ นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ เห็ดหน้างัวเฒ่าแล้วค่ะ ขึ้นบ่ได้ คาต้นเพกมึงแน่ แถมฝนก็ตกห้ำใส่ เพิ่นเลยขึ้นบ่ได้ติ <laughs> โอ้ย กินได้ซ้ำบ่เนี่ย เบิ่งเนี่ย เฒ่าคักแล้ว โอ้ ให้ปล่อยเป็นเชื้อต่อไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พ้อเห็ดหน้างัวอีกแล้วค่ะ นี่เพิ่งจะเกิดค่ะ ดอกบ่ทันใหญ่ปานใด กำลังแซงโตขึ้น เห็นบ่ค่ะ คันบ่ถืกฝนนี่สิบ่ปานนี้เด้นี่พี่น้องเนี่ย นี่มันถืกฝนเนาะ นั่นค่ะ ย่างต่อค่ะ เบิ่งค่ะ มีแต่กี่เห็ดหน้างัว ช่วงนี้รู้สึกว่าเห็ดหน้างัวนี่เกิดมาหลายหลาย เบิ่งแน่พี่น้อง นี่มีกี่ขึ้นอยู่นี่ เห็ดหน้างัวก็แซ่บคือกันค่ะ เอาไปนึ่งค่ะ นึ่งจ้ำแจ่ว นี่ค่ะ ใส่ไปนึ่งจ้ำแจ่วใส่ผักอีตู่หลายๆ มันหอมๆ เห็ดหน้างัวนี่เกิดหมดปีหมดชาติอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ ได้หลายๆ ไปนึ่งไว้ค่ะ นึ่งแช่ช่องฟรีซไว้ แช่ตู้เย็นไว้ นี่ค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดหน้าวัวค่ะ มึงนี่ อุ้ย อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง เห็ดแดงน้อย เห็ดเผิ้งค่ะ ก็เป็นสีเถาๆ แล้วเนาะ อุ้ย คือเถาแท้ มุ่นซะเนาะ โอ้ยเนาะ เฒ่าแล้วพี่น้อง มึงแน่ โอ้ย เห็ดละโงก ไอ้เห็ดเผิ้งเหลือง เฒ่าแล้ว ให้เป็นเชื้อต่อไป นี่ค่ะพี่น้อง พ้อแล้วค่ะ เห็ดหน้างัวค่ะ เจอเห็ดหน้าวัวอีกแล้ว นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องคะ พ้อคุณยายอยู่ คันเพิ่นมาหาเห็ด เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นได้บ่ แม่ยาย ได้บ่ หัวแต่มา โอ้ หัวแต่มาคือกัน
ก็ได้ไปเอาใส่เห็ดละโงก
ก็หนูก็ย่างหาแถวๆ นี่แหละจ้ะ ย่างวนแถวนี้แหละ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดที่ได้ นี่ เห็ดหยัง ไหนดูสิ โอ้ย เฒ่า จนว่าเฒ่า มันนี่เกิดเป็นหมู่เด้ เห็ดเผิ้งสละโงก ค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อค่ะ กดติดตามช่องหนูนิดชิลแน่เด้อ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับ คือหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ